สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักใน EP ที่ 2 นะคะไพ่จะคุมระยะเวลาอยู่ 3-6 เดือนนะคะหลังจากที่ท่านเข้ามาดูคลิปนะคะขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงชาวธาตุลมคนมีคู่ก่อนนะคะ ไพ่เด็กถือดาบไพ่เดทไพ่ราชินีพระจันทร์ ราชินีไม้7เหรียญค่ะ สำหรับชาว ธาตุลมนะคะไพ่ ประจำธาตุตัวเองขึ้นมานะคะไพ่ธาตุลมขึ้นมาใบแรก เด็ก ถือดาบนะคะไพ่เด็กถือดาบเป็นลักษณะของความมั่นใจการตัดสินใจนะคะที่เราคิดว่า ใช่ ที่ผ่านมาอาจจะลังเลนะราชินีพระจันทร์ในเรื่องของความรักอาจจะลังเลอยู่นะคะว่า ตกลงแล้วเนี่ย เรากับเขาเนี่ยจะไปต่อกันได้ไหมเขาใช่คู่ใช่คนที่ เราเลือกแล้วจะสมหวังไหมนะคะอาจารย์มองชาวธาตุลมเหมือน ลังเลเหมือนคิดมาก นะคะ แต่ตอนนี้คุณกำลังที่จะตัดสินใจแล้วอ่ะ หนึ่งถ้าคนคนนั้นยังไม่ได้ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าเขาขาด การติดต่อหรือหายไปจริงๆเนี่ยไพ่เดทขึ้นมาเนี่ย นะคะไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยเหมือนคุณมีเงื่อนไขก็ได้ ระยะเวลา นะคะที่ จะรอเขาอะว่ารอถึงเมื่อไหร่ นะคะแล้วคุณจะตัดสินใจแล้วคือมันเหมือนเขาเรียกว่ามี deadline ของตัวเองอยู่แล้วล่ะว่าคนคนนี้ถามว่าคุณรักคุณยังรักและคิดถึงเขาไหมแน่นอน แต่คุณก็จะมีข้อจำกัดของตัวเองว่าคุณรอได้ถึงเมื่อไหร่นะคะเพราะไพ่เดทขึ้นมาอาจารย์มองถึงการจบได้นะแต่เป็นการจบที่คุณยังให้โอกาสอยู่ไง นะคะเพราะมันยังมีไพ่ราชินีไม้กับไพ่7เหรียญอยู่เนี่ย ก็เหมือนยังให้โอกาส เขาคนนั้นน่ะ ว่าโอเคคุณจะกลับมาในช่วงที่ฉันกำหนดไหมเหมือนคุณกำหนดไว้ในใจคุณแล้วล่ะว่าช่วงไหนอ่ะนะคะถ้าไม่ได้กลับมาจริงอ่ะคุณพร้อมที่จะตัดเขาแล้วล่ะ เพราะราชินีไม้เนี่ยคุณมองว่าคุณก็มีดีในตัวคุณเองอ่ะคุณจะรอไปอะไรนักหนาอะไรประมาณนี้เลยนะ ดูฝ่ายนั้นของคุณบ้างเขาจะ action แบบไหนไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา ไพ่ Judgment ไพ่เด็กถือถ้วย สี่ถ้วยแล้วก็ไพ่ Justice นะคะ ส่วนคนคนนั้นนะคะอาจารย์มองว่าเขาก็เหมือนคิดมากคิดเยอะเหมือนกัน นะคะเหมือนชอบเหมือน อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจอยากจะมา return นะไพ่ Judgment แต่ก็เหมือนกับอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเหมือนกัน ก็รอต่างคนต่างรอกันอยู่เงี้ยนะคะอาจารย์มองเนี่ยไพ่ Justice ก็แปลว่าเหมือนรอการตัดสินใจของตัวเองเหมือนกันเหมือนคิดเยอะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะแต่แล้วพอไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา ตำแหน่งแรกเนี่ยแน่นอนล่ะค่ะ สิ่งที่คุณรออยู่ให้เงื่อนไขระยะเวลาก็คงไม่ผิดหวังล่ะค่ะเพราะว่ามีไพ่ Judgment เข้ามาขยายนะอาจารย์มองว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่จะ ขอคืนดีขอปรับความเข้าใจการเริ่มต้นกันใหม่นะคะไพ่ เจ้าหญิงถือถ้วยนะคะก็ยังบอกว่าคุณยัง เป็นคนที่ยังอยู่ใน เขาเรียกว่าในความ ทรงจำของเขาในความรู้สึกของเขายังมีคุณอยู่เสมอ นะคะไม่ว่าจะ มีปัญหากันแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถที่จะ ลืมคุณได้หรอกค่ะไพ่ใบนี้นะคะนั่งเครียดอยู่เลยเนี่ยเขาก็เครียดนะต่างคนต่างเครียดนะอาจารย์มองเนาะโอเคสรุปความสัมพันธ์ค่ะ ว้าวโทษนะคะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะไพ่ขึ้น อัศวินดาบนะ หนึ่งดาบ ราชินีเหรียญ ราชาถ้วยแล้วก็9เหรียญค่ะ ไพ่อัศวินเนี่ยแปลว่าความรวดเร็วแหละเห็นไหม ความรวดเร็วจะเกิดขึ้นแล้วต่อไปนี้ไม่ล่าช้าละ ตกผลึกความคิดละตัดสินใจละหนึ่งดาบ นะการตัดสินใจที่แบบเด็ดขาดแล้วนะคะควีนกับราชานั่งบัลลังก์คู่กันอยู่นะคะ จะ ต้องเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะอาจารย์มองสรุปแล้วพวกคุณยังเป็นคู่กันอยู่นะเนี่ยคู่กันอยู่นะคะ จะไม่อยู่เหงาๆเศร้าๆอีกต่อไปที่ผ่านมาเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นการทดสอบหัวใจของตัวเองทดสอบความรู้สึกของตัวเองว่า จริงๆแล้วต่างคนต่างทดสอบใจตัวเองก็ได้ว่าช่วงที่เหงาๆช่วงที่ห่างหายไปจากกันและกันนะมันแบบมันเหงามันรู้สึกว้าเหวแค่ไหนมันรู้สึกโหยหากันแค่ไหนเนี่ย ไปทดสอบตรงจุดนั้นมาแล้วเรียบร้อยทั้งสองคนนั่นแหละค่ะอาจารย์มองว่าในที่สุดแล้วพวกคุณก็ยังมีความรู้สึกโหยหากันเสมอเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อยู่ดีนะคะ คนเป็นคู่กันยังไงก็ต้องได้คู่กันแหละค่ะ คนโสดบ้างนะคะคนโสดธาตุลม เป็นไพ่10ถ้วยขึ้นมานะคะ ไพ่เด็กถือไม้3เหรียญ ราชินีพระจันทร์5ถ้วย สำหรับไพ่10ถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่พลังงานสมบูรณ์แบบนะหมายเลข10ถ้วยนะคะ เป็นลักษณะของความสุขนะความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นแม้ว่า จะมีลักษณะ5ถ้วยที่เคยผิดหวังก็ตามแต่นะคะแต่ไพ่ทั้งหมดที่ออกมาถือว่าดีนะคะเพราะฉะนั้นคนเคย มีบาดแผลทางใจมาเนี่ยสำหรับคนโสดนะแต่ต่อไปเนี้ยคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าคุณไม่อยากอยู่แบบ ไม่มีใครที่จะมาคอยดูแลหัวใจคุณ มีคนอยู่เคียงข้างนั่นสิ่งที่ ชาวธาตุลมต้องการนะคะคนโสดต้องการและตอนนี้ ต้องมีคนอยู่เคียงข้างต้องมีการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆได้และอาจารย์มองว่าจะเจอซะด้วยเจอเพราะแนวเรื่องของ การติดต่อในเรื่องงานก็ค่อนข้างสูงนะคะไพ่3เหรียญไม่ว่าจะเป็น กับลูกค้าหรือแม้กระทั่งเจอกันในที่ทำงานเดียวกันก็ได้ที่จะผูกสัมพันธ์เป็นความรักนะคะไพ่เด็กถือไม้เท้ากับ3เหรียญส่วนมากเนี่ยเจอกันเพราะเรื่องงานนะคะ ราชินีพระจันทร์นะก็เป็นลักษณะที่เรารอสิ่งนี้จะเข้ามามันถึงเวลาที่จะเข้ามาแล้วนั่นเองคือ10ถ้วย นะคะสรุปแล้วคนโสด ธาตุลม คุณจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้อาจารย์มองไม่เกิน6เดือนยังไงก็มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะใครที่เข้ามาฟังก็ดูนะคะว่าเป็นไปได้เหมือนที่อาจารย์พยากรณ์ไหมขอให้คำแนะนำค่ะ ไพ่ คำแนะนำนะคะ It's time to disconnect from the world calling Your soulmate นะคะไพ่ก็เหมือนจะบอกว่าความรักบางครั้งมันอยู่ที่ ความเชื่อมั่นศรัทธาอาจารย์มองนะพลังงานถ้าพลังงานความเชื่อความศรัทธาเกิดขึ้นเนี่ย นะการสวดอ้อนวอนไม่ว่าจะขอ จาก จักรวาลหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ขอคนที่เข้าใจคนที่จะเป็นคู่เข้ามาในชีวิตเนี่ยจงเชื่อมั่นและศรัทธาจะเกิดเรื่อง มหัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ เกิดเรื่องของความรักดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคู่แท้มาให้คุณเกิดขึ้นได้นะคะขอให้คุณเชื่อนะ ขอให้คุณเชื่อแล้วทุกอย่างก็จะเป็นจริงได้ ไม่ได้งมงายนะคะบางครั้งพลังงานมันมีจริงอะ สู่กลางใจเธอ1เหรียญ4เหรียญ เนี่ยก็เหมือนกันค่ะเป็นพลังงานจริงๆนะคะอาจารย์มอง1เหรียญก็คือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเป็นการเริ่มต้นเห็นรูปหัวใจอยู่ในทรงกลมนี้ไหมคะ นกบินอยู่เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับโอกาสในเรื่องของความรักเนี่ยจะเข้ามาได้ต้องมีการเคลื่อนไหวอาจารย์ถึงบอกถ้าเราปิดกั้นตัวเอง ไม่มีสังคมเลยมันก็ถึงยากไงคะ ไพ่นี้คือการหมุนนะคะคล้ายๆเลข8 infinity นะคะ สี่เหรียญตัวเนี้ยนะคะเราจะเห็นเลยเป็นการหมุนนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนโชคชะตาลิขิตใครเข้ามาในชีวิตเราแล้วอาจจะเจอกันโดยบังเอิญมาติดต่อในเรื่องงานที่พูดอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้การที่จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ก็คือการสานสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาคนนั้น ที่จะต้องมีเขาเรียกว่า connect กันเนาะการติดต่อการพัฒนาเนี่ย เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ไพ่ก็แนะนำให้เชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เราศรัทธาด้วย ศรัทธาในพระเจ้าศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยขอพรได้แล้วความรักของคุณจะสมหวังและมีความสุขมากมายเหมือนไพ่ใบนี้เหมือนคุณกับเขา มีแค่คุณกับเขาอะไรประมาณนี้เลยขอให้เราเชื่อนะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นความสุขจะเกิดขึ้นนะคะ โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ